สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามามากินข้าว น้ำแม่ตุ่น ตอนเที่ยงเที่ยง วันนี้เหนื่อยพัก ก่อนวันหนึ่งพรุ่งนี้จะไปต่อจ้ะกับข้าวกับบ่มีหยังไอ้น้ำจิ้ม มะนาวพริกสด อันนี้ก็ ต้มก็นั่น เครื่องในหมูปอดพุงอีหยังแหละหลายอย่างฮุบผึกนี่แหละพี่น้องจ๋า มามากินข้าวน้ำกัน ปั้นข้าวก่อน หิวแล้ว กุยปวดขาปวดแข้ง สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มามากินข้าวน้ำแม่ตุ่น ตั้งกล้องเองยักเซียนหัวหินหางมาจักเด้อขออภัยหลายๆเด้อ มามา เพิ่งตื่นแต่นอน <laughs> เพราะว่าพักผ่อนมานี่มื้อหนึ่ง เพิ่งตื่นแต่นอน มามาพี่น้องเนาะ ตื่นนอนแล้วก็อาบน้ำ มากินข้าว เอ้ยมันกินข้าวไปใช่แล้ว เพิ่นก็มักมากแต่แท้ อืม ต้มพุงหมูพี่น้องเอ้ย จำแจ่ว เครื่องในหมู สารพัดตับไตมัน พุงมัน ปอดมันอยู่ในนี่แหละ มือแจ้งกับขออภัยเด้ออยู่ทางในเฮือนจ้า แซ่บอลีสองคำเลยลงลื่นมามามาพี่น้องมา <coughs> พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลในประเทศและนอกประเทศเด้อจ้า ผังลาวผังไทย บ้านใกล้เฮือนเคียงก็มากินข้าวน้ำแม่ตุ่นเด้อจ้า แซ่บๆลงเด้อค่ะลงมือก่อน ก่อนสามสี่คำเลยเด้ พ่อสุกเพิ่นบ่ได้หยุดแต่แม่ตุ่นน่ะหยุด ขอหยุดวันหนึ่งเหนื่อยแฮง พรุ่งนี้เลยไปต่อ แดดฮ้อนนะพี่น้องเนาะ แดดฮ้อนอะไร เขาอนุญาตเอามือ จับเด้อพี่น้อง หาชอมจัก อันบอกกะเอามืองมมันแซ่บ มามามาพี่น้องมา กินข้าวน้ำแม่ตุ่น พี่น้องลูกหลานอยู่ใกล้อยู่ไกล บ้านใกล้เฮือนเคียง กันสิมานั่งกันลมกันออกออกอะมันก็ นั่นเนาะพี่น้อง กินข้าวกันนั่งคุยกันลมกันไปเรื่อยๆ พี่น้องได้ทุกท่านได้ ยังคิดถึงคิดฮอดแม่ตุ่นกะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาเล่นนะแม่ตุ่นเนี่ยเด้อจ้า แม่ตุ่นยังคิดฮอดอยู่คือเก่าเด้อ คิดว่าแม่ตุ่นบ้าบอไปสิกะคิดฮอดพี่น้องคือกันได้ <laughs> เบาหยอกเด้อจ้าเบาหยอก เห็นว่าบ้าบ้าบอบอไปสิก็ขึ้นฮอดพี่น้องคือกันเด้อ พี่ฮอดทุกคนนั่นแหละพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลนะผู้ใหญ่ใจดี จักเห็นอยู่บ่ละหัวนี่ก็ได้กะเอาเองเด้อพี่น้อง <laughs> ตั้งกล้องก็กะเอาเอง นิ่มดียุ่ยดีพี่น้องเอ้ย แม่ตุ่นต้มไว้ตั้งเมื่อคืนนี่ ต้มไว้ตั้งแต่สามทุ่มจนสว่าง เอาจะบยุ่ยไปใช้ พ่อสุกกับแบ่งเอาไปกินงานเพิ่น บางท่านก็อาจจะกินบ่เป็นเนาะ ปอดหมูพุงหมูก็ขออภัยเด้อ แต่แม่ตุ่นน่ะกินเป็นหมดอันหยังก็กินได้หมด <laughs> โอ้ยจะว่าหลายเลยเนาะพี่น้อง มองบ่เห็น จักหลายจักหน่อย เดี๋ยวขอกินอีกคำนี้ก่อน ขอกินคำนี้ก่อนเด้อ คำสุดท้ายแล้ว จ้ำแจ่วคักอะไรพี่น้อง แซ่บขนาด เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนไปท่อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เขาคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายพาพี่น้องมานั่งกินข้าวปั้นข้าว ปั้นข้าวเช้าก็เที่ยงอยู่น้ำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ